ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง ตำนานพระท่ามะปราง เงี้ยวต้องการทำศึกสงครามมาตลอดไม่ว่างเว้น แย่งชิงกำอำนาจกันเอง รวมทั้งศึกภายนอกและภายใน ทั้งคะชินกะเหรี่ยง จนเมื่อสถานการณ์เริ่มสงบ หลังจากที่อังกฤษเข้ายึดครองพม่า และรวมเอาดินแดนเงี้ยวไว้กับอินเดีย ตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เงี้ยวจึงถูกควบคุมโดยชาติมหาอำนาจใหญ่ เช่นจีนพม่า และอังกฤษ ต่อมาเงี้ยวเริ่มมีการเข้ามาค้าขายกับไทยผ่านพม่า เข้ามาทางภาคเหนือ ออกเส้นทางหลวงพระบางและยูนาน จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ มีเงี้ยวบางส่วนตกค้าง และทำมาหากินอยู่ในดินแดนไทย ถึงยุคกลางรัตนโกสินทร์ ช่วงนั้นภาคเหนือของไทยยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาชนิด บริษัทต่างชาติจากอังกฤษเข้ามาทำธุรกิจการค้าไม้ จ้างเงี้ยวเป็นแรงงาน แผ้วถางป่า ต่อมาผู้ครองแคว้นต่างๆ ได้ยุยงให้เงี้ยวแข็งข้อกับไทย มาจนถึงเดือนกรกฎาคมในปีพ.ศ. 2445 พะกาหม่องและสลาโบชัยยะ หัวหน้าเงี้ยว ได้นำกำลังสมุนกว่า 50 คน บุกสถานีตำรวจที่เมืองแพร่ ที่ด่านประตูชัย ที่มีกำลังพลเพียง 10 คน ตำรวจไม่สามารถต้านทานเงี้ยวได้ เงี้ยวจึงบุกสังหาร ปล้นทรัพย์สิน ทำลายคลังหลวง และไปจับพญาชัยบูรณ์ ข้าหลวงเมืองแพร่ แต่ท่านและครอบครัวหลบหนีออกไปได้ หนีไปยังคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ พญาพิริยวิชัย เพื่อขอกำลังเข้าต่อสู้ปราบปราม แต่ได้รับการปฏิเสธ เพราะไม่มีทั้งกำลังคนและอาวุธ ท่านจึงหนีออกจากเมืองแพร่ หวังไปขอกำลังจากเมืองอื่น ต่อไปต่อมาเงี้ยวปล่อยนักโทษในเรือนจำให้ออกมาร่วมด้วย จึงมีกำลังสมทบเพิ่มขึ้น เป็นกองกำลังกล้าแข็งกว่า 300 คน กองโจรเงี้ยวสามารถยึดเมืองแพร่ได้สำเร็จ พกาหม่อง และสลาโปรชัย ได้เชิญเจ้าพญาเมืองแพร่ รวมด้วยเจ้าราชบุตร เจ้าชัยสงคราม และเจ้านายบุตรหลานคนอื่นๆ ตกลงร่วมกันต่อต้านกองทัพรัฐบาลไทย กองโจรเงี้ยวออกตามล่าข้าราชการฝ่ายไทย และคนไทยภาคกลางที่หนีแตกพ่ายไป นำกำลังไปล้อมจับได้และนำตัวกลับเมืองแพร่ ตลอดการเดินทางกลับมีการบังคับ ทรมานขู่เข็ญสารพัดให้ยอมจำนนและเข้าร่วมกับกองโจรเงี้ยว ด้วย แต่พญาชัยบูรณ์ไม่เกรงกลัวจนถูกเงี้ยวฆ่าตาย พร้อมด้วยเสนาอามาตย์ ยกกระบัดสาร หลวงวิมล ข้าหลวงผู้ช่วยขุนพิพิธ ข้าหลวงคลังผู้พิพากษาอัยการ และข้าราชการผู้น้อยต่างๆอีกมาก ถือเป็นการสูญเสียข้าราชการไทยครั้งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น รัฐบาลไทยได้มอบหมายให้พระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงชูโต ยกทัพหลวงขึ้นไปปราบปราม และส่งกำลังกองทัพ เมืองใกล้เคียง ทั้งเมืองพิชัยสวรรคโลก สุโขทัย ตาก น่าน และเชียงใหม่เข้าร่วมด้วย โดยให้ถือว่า ผู้ปฏิบัติการทั้งหมดเป็นกบฏก่อการร้ายเรียกว่า กบฏเงี้ยวเมืองแพร่ กองโจรเงี้ยว ออกมาต่อสู้โดยแบ่งกำลังเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง นำโดย สลา โปรชัย ไปยันทัพรัฐบาลที่ด้านใต้ อีกส่วนหนึ่งนำโดย พกาหม่อง ยกไปทางด้านตะวันตก หวังบุกตีนครลำปาง เพื่อใช้เป็นฐานทัพที่มั่น แต่ทางนครหลวงลำปางได้เตรียมกำลังพลป้องกันเต็มที่ เป็นเหตุให้พกาหม่องถูกยิงเสียชีวิต กองโจรจึงแตกพ่ายสลายไป ขณะเดียวกันช่วงที่พญาสุรศักดิ์มนตรีนำทัพหลวงผ่านมาถึงเมืองพิษณุโลก ซึ่งก่อนหน้านั้น มีการขุดพบพระกรุที่วัดท่ามะปราง มาก่อนแล้ว5 ปี โดยฝีมือคนร้ายขโมยขุดกรุ พญาสุรศักดิ์มนตรีจึงได้ทำการ พิธีเปิดกรุพระวัดท่ามะปราง และได้นำมาจากกรุนี้จำนวนมาก ทั้งเนื้อดินและเนื้อชิน แจกจ่ายให้แก่บรรดาทหารเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการต่อสู้กับเงี้ยว ปรากฏว่าทหารไทยที่ห้อยพระกรุท่ามะปรางถูกกระสุนปืน ยิงล้มคว่ำล้มหงาย แต่ไม่เป็นไร กระสุนไม่ระคายผิวหนัง สามารถลุกขึ้นมายิงต่อสู้กับเงี้ยวได้อีก จนโจรเงี้ยวเห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์ ถึงกับใจเสียจึงพากันหนีแตกกระเจิงไปทันที พระท่ามะปรางกุนี้จึงมีชื่อว่า พระท่ามะปรางกุเงี้ยวทิ้งปืน พระท่ามะปราง เป็นพระที่ขุดพบ จากหลายกุหลายเมือง แต่ต้นกำเนิดแห่งแรกคือ กุวัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระที่มีอายุ ความเก่าสูงกว่าทุกๆเมือง มีทั้งเนื้อดิน ซึ่งเป็นดินค่อนข้างละเอียด และมีเนื้อชิน มักปรากฏสนิมตีนกา ผิวสีดำ พุทธลักษณะองค์พระ ประทับนั่งปางมารวิชัย พระหัตถ์ขวาวางแนบหัวเข่า ด้านขวา หัวเข่าอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ที่เรียกว่า นั่งแบบเข่าใน พระพักตร์เป็นรูปไข่ พระเกศแบบบินยาวเล็กน้อย เม็ดพระศกแบบตาข่ายสี่เหลี่ยม พระกรรณยาวประบ่า พระกรอวบล่ำ ซอกพระกรแคบ พระนาภีหรือสะดือเป็นอุ้งบุ๋มเล็กๆ พระวรกายชะลูดกว่าพระท่ามะปราง กุอื่นๆ ขนาดองค์พระกว้างประมาณ 2.3 เซนติเมตร สูงประมาณ 3.8 เซนติเมตร โดยมีขนาดสูงใหญ่กว่าพระท่ามะปราง กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก เล็กน้อย พระท่ามะปราง กุวัดท่ามะปราง หรือเงี้ยวทิ้งปืนส่วนมากจะไม่ค่อยสวย ผิวดำและผุกร่อน ขาดความสมบูรณ์ แต่ราคาเช่าหา ราคาหลักแสน ถ้าเป็นพระสภาพดีๆ ที่มีค่าประหลอดขาว สวยสมบูรณ์คมชัด ซึ่งมีน้อยมาก สนนราคาต้องหลักแสนขึ้นไป ถึง200,000 ทางด้านพุทธคุณพระธรรมปางทุกพิมพ์ทุกรุ่น ถือว่ายอดเยี่ยม ทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี รวมทั้งเมตตามหานิยม โดยเฉพาะกุเงี้ยวทิ้งปืนด้วยแล้ว ด้านคงกระพันชาตรีถือว่าเป็นเลิศสุดๆ ปัจจุบันชาวเมืองแพร่ได้จัดสร้างอนุสาวรีย์พระยาชัยบูรณ์เพื่อเป็นอนุสรณ์ สรีวีรกรรมของท่าน ตั้งอยู่ที่ถนน ยันตรกิจโกศล ตำบลนาจักร อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ และทุกวันที่ 25 กรกฎาคม ชาวเมืองแพร่จะมีพิธี วางพวงมาลา สดุดีวีรกรรมพญาชัยบูรณ์เป็นประจำทุกปี ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับตำนานพระท่ามะปรางให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ